안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง LE SSERAFIM กับการ comeback ครั้งใหม่ในมินิอัลบั้มที่สองนะครับนั่นก็คืออัลบั้มที่มีชื่อว่า ANTIFRAGILE นั่นเองนะครับในตอนนี้นั้น LE SSERAFIM ก็ได้ปล่อยคอนเซปต์ photo set แรกออกมาแล้วนะครับนั่นก็คือ FROZEN AQUAMARINE นั่นเองนะครับ FROZEN AQUAMARINE Version ปล่อยออกมาแล้วสวยงามมากๆเลยจริงๆนะครับมีความเป็นเจ้าหญิงหิมะนะครับดูสวยแล้วก็สง่ามากๆแถมฉากนี้ก็เซตออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซตเดี่ยวหรือว่าเซตรวมเองก็ตามสาวๆเนี่ยสวยงามแล้วก็สง่ากันมากๆเลยเริ่มต้นกันเลยกับคนแรกที่ Sakura นะครับสาวญี่ปุ่นของเรานั้นเนี่ยสวยงามมากๆเลยเสื้อผ้าหน้าผมที่ดูเข้ากันได้ดีอย่างลงตัวนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ว่าก็ดูสวยดูดีมากๆเลยเมื่ออยู่บนตัวของ Sakura leader คิม Chaewon ของเรานั้นเนี่ยที่มาในลุคของชุดเดรสสีชมพูนะครับมีผีเสื้อเกาะอยู่บนดอกไม้ที่อยู่บนเสื้อของ Chaewon ด้วยพร้อมกับหมวกขน fur นะครับที่ทำให้รู้เลยว่านี่แหละคือฤดูหนาวถึงแม้ว่าชุดนั้นจะสั้นแต่ว่าฉันก็แอบหนาวอยู่นะสาวญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนนะครับอย่าง Kazuha เนี่ยลุคนี้บอกได้เลยว่าเข้ากับ Kazuha มากๆกับชุดเดรสไหมพรมนะครับแล้วก็รองเท้าที่มีขน fur ยิ่ง Kazuha เนี่ยพอมาเจอกับหิมะแบบนี้แล้วเนี่ยยิ่งเหมือนเจ้าหญิงหิมะมากๆเลยนะครับสวยงามมากๆแล้วก็ดูสง่ามากๆอีกด้วย Yunjin นะครับ Yunjin ของเรานั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยหวานมากๆการแต่งหน้าเนี่ยเอาไปเลยสิบ สิบ สิบนะครับเมคอัพเนี่ยสวยงามมากๆชุดเนี่ยก็ดูเก๋มากๆเลยนะครับกับเสื้อกล้ามไหมพรมแล้วก็กางเกงที่มีความเป็นผ้านวมหน่อยๆแล้วก็มีการประดับกางเกงไปด้วยเพชรนะครับแถมยังมีหมวกเป็นขน fur กำไลขน fur ไปอีกหนึ่งนะครับสวยเท่สวยเก๋มากๆน้องเล็กของวงนะครับอย่าง eunchae สวยน่ารักไม่เบาเลยจริงๆนะครับกับเสื้อกล้ามสีฟ้าแล้วก็ผมสีใหม่นะครับที่มีการไฮไลท์สีน้ำเงินเข้าไปด้วยแล้วก็ที่คาดผมปราด้าที่เป็นขนขนปุยๆเหมือนกับหิมะที่นำมาทำเป็นที่คาดผมเลยสังเกตดูแล้วนะครับสาวๆ LE SSERAFIM ของเราทั้งห้าคนนั้นใส่เสื้อผ้าเนี่ยที่ค่อนข้างขัดกันกับฤดูหนาวที่อยู่ท่ามกลางหิมะนะครับในรูปรวมเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยแต่ละคนนั้นเนี่ยทั้งชุดเดรสเอยทั้งเสื้อกล้ามเอยแต่ว่าทุกคนนั้นเนี่ยจะมีสิ่งที่แสดงถึงความเป็นสัญลักษณ์ของหน้าหนาวนั่นก็คือขน fur นะครับที่เห็นแล้วเนี่ยดูมีความอบอุ่นขึ้นมาบ้างไม่ว่าจะเป็นที่คาดผมหมวกขน fur กำไลขน fur รองเท้าขน fur นะครับเมื่อยืนอยู่กับหิมะที่เป็นภูเขาหิมะสีขาวแล้วเนี่ยตัดกันแต่ว่าก็ดูลงตัวนะครับแล้วก็ยังมีกิมมิคเล็กๆนั่นก็คือดอกไม้ที่ผุดขึ้นมาท่ามกลางหิมะซึ่งเป็นไปได้ยากมากๆเลยที่ภูเขาหิมะแบบนี้ภูเขาน้ำแข็งแบบนี้จะมีดอกไม้แบบนี้เนี่ยผุดขึ้นมาหรือว่าเบ่งบานขึ้นมาได้นะครับน่าจะเป็นการเปรียบเสมือนว่าต่อให้จะเป็นพื้นที่ที่ยากลำบากขนาดไหนแต่ว่า LE SSERAFIM ทุกคนนั้นก็สามารถเติบโตขึ้นมาและสวยงามได้แถมยังเป็นความสวยงามที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับซึ่งถ้าหากตีความแบบนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเก๋แล้วก็เป็นกิมมิคเล็กๆที่ทำให้เห็นถึงความแข็งแรงความกล้าหาญแล้วก็ความเข้มแข็งของสาวๆ LE SSERAFIM ทุกคนกันมากๆเลยหรือว่าใครเนี่ยที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับรูปคอนเซปต์นี้หรือว่าคิดแตกต่างจากเราไปเนี่ยก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับแต่ว่าที่แน่ๆนั้นเราเชื่อเลยว่าทุกคน คิดเหมือนกันกับเราแน่นอนว่าลุคนี้ของ ห้า สาว LE SSERAFIM เนี่ยสวยปังสวยเก๋มากๆเลยจริงๆนะครับกับ Frozen Aquamarine Version นะครับนี่ก็เป็นเพียงแค่ concept photo set แรกเท่านั้นของ LE SSERAFIM นะครับเดี๋ยวจะต้องมี concept photo set ต่อไปออกมาให้พวกเรานั้นได้ติดตามกันเพิ่มเติมอีกแน่นอนสำหรับเซตแรกนี้ใครชื่นชอบบ้างชื่นชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ LE SSERAFIM กับการ comeback ครั้งนี้กันด้วยในวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบ นี้นะครับเจอกันแน่นอนกับ LE SSERAFIM มินิอัลบั้มที่สองนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ 안녕.